ตามที่คณะกรรมการบริหารพรรคได้มีมติเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม อนุมัติให้ผม ไปลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ซึ่งขณะนั้น ยังไม่ยังไม่ทราบว่าจะมีการรับสมัครเมื่อไหร่แต่เป็นที่คาดการคาดหมายกันได้ว่า ในเร็วๆวันเพราะมี พฤติการหลายอย่างที่เกิดขึ้น ส่อให้เห็นว่าจะไม่อยู่ครบวาระในขณะนั้นซึ่งที่จริงการครบกำหนดวาระเนี่ยจะมีครบกำหนดวาระในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก นะครับแต่ว่าเมื่อมีการลาออก จากตำแหน่งคณะกรรมการเลือกตั้งจึงได้กำหนด ให้มีการ รับสมัครเลือกตั้ง นายกอบจในวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับคือวันจันทร์ที่จะถึงนี้และจะทำการ เลือกตั้ง ในวันที่ สี่ สิงหาคม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงถือโอกาสนี้ ในการที่จะชี้แจงแถลง ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อของพรรค ต่อเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจะมีผลนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คือวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก แล้วก็จะลงรับสมัคร จะรับจะสมัครรับเลือกตั้งเป็น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาต่อไปตามที่คณะกรรมการเลือกตั้งได้กำหนดไว้ ซึ่งในการที่จะไปทำหน้าที่ อาสาที่จะไปทำหน้าที่ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นผม ใคร่ที่จะขอ เรียนเชิญ พี่น้อง มาร่วมกันสร้างอบจสีขาว โดย หยุดอำนาจเถื่อน นะครับ หยุดการโกงกิน นะครับ แล้วก็ผมอยากจะเมื่อหยุดสองอย่างนั้นได้ ก็จะทำให้การบริหารจัดการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีประสิทธิภาพภายใต้ นโยบาย ทั้งหมดผมกำหนดไว้ สามสิบห้า นโยบายก็คือนโยบายที่เรียกว่า นโยบายสงขลาก้าวหน้า ห้าซ่อมหกคืนเจ็ดเสริมแปดสร้างเก้าพัฒนา รวมแล้ว สามสิบห้า นโยบายที่จะนำมาใช้บริหารจัดการ การบริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเช่น จะสนับสนุนอสมดูแลผู้สูงวัย นะครับ เช่นทุกชีวิตเราจะดูแล จะผลักดันให้สงขลาเป็นเมืองสหกรณ์แห่งเอเชียเพราะความเข้มแข็งของสงขลาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดของนโยบายกองทุนหมู่บ้านปัจจุบันก็ดีความเข้มแข็งของกลุ่มออมทรัพย์ความเข้มแข็งของกลุ่มสัจจะออมทรัพย์สิ่งเหล่านี้ ที่มากำหนดเป็นนโยบายรัฐบาลในหลายรัฐบาลที่ผ่านมาล้วนแต่เอาต้นแบบมาจากสงขลาทั้งสิ้นวันนี้ผมจะผลักดันให้สงขลาเป็นเมืองสหกรณ์แห่งเอเชีย ติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ทุกจุดเสี่ยงของจังหวัดสงขลาเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับการท่องเที่ยวให้กับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน จะใช้รถโมโนเรลแก้ปัญหาการจราจรของนครหาดใหญ่ซึ่งแออัดมากในวันนี้ผมจะใช้นโยบายขนคนเข้าเมืองไม่ขนรถเข้าเมืองซึ่งถ้าเรายังคิดเอารถเข้ามาในเมืองหาดใหญ่ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาลดความแออัดของการจราจรได้เพราะฉะนั้นการนำรถโมโนเรลมาใช้ในมุมเมืองต่างๆจากนครหาดใหญ่เช่นจาก เทศบาลเมืองบ้านพรุเทศบาลคอหงเทศบาลคลองแหเทศบาลควนลังซึ่งเป็นท้องถิ่น <coughs> ที่อยู่รอบนอก <coughs> รอบรอบของนครหาดใหญ่ก็วันนี้ต้องใช้ระบบขนส่งมวลชนขนาดเล็กมาใช้แก้ปัญหา ความแออัดของการแก้ปัญหาจราจรเพราะฉะนั้นนี่คือการแก้ปัญหาเมืองที่คิดว่ามีแผนมีรายละเอียดมียุทธศาสตร์ว่าทั้งหมดไว้หมดแล้วนะครับว่าจะเริ่มจากจุดไหนไปจุดไหนแล้วก็ศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการทั้งหมดต่อไปนะครับแล้วก็ตามขั้นตอนของกฎหมายแต่ว่านี่คือกรอบนโยบายว่าเราต้องคิดอย่างนี้เพื่อแก้ปัญหาความแออัดใน เทศบาลนครหาดใหญ่ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ซึ่ง วันนี้ต้องยอมรับว่านักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์จากมาเลเซีย วันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในหาดใหญ่จำนวนมากนะครับ รวมทั้งนโยบายที่จะฟื้นความอุดมสมบูรณ์ให้กับทะเลสาบสงขลา วันนี้ถึงเวลาต้อง ฟื้นฟูเพิ่มพันธุ์สัตว์น้ำเพิ่มป่าชายเลนให้มากขึ้น รวมทั้งตลอดสนับสนุนเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเพื่อการเรียนการสอนจริยธรรมอิสลาม วันนี้เราต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในโรงเรียนที่เรียกว่าโรงเรียนตาลิกาหรือโรงเรียนชายคามัสยิด เราจะเน้น ว่านอกจากการสอนจริยธรรมแล้วให้กับเด็กเยาวชน เล็กๆแล้วเนี่ยเราจะต้องสอนให้เขาได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีตั้งแต่เด็กนี่คือสิ่งที่จะลงไปดูแลสิ่งเหล่านี้ นอกจากนั้นผมก็คิดว่าถึงเวลาที่ต้องนำ สงขลาสร้างเศรษฐกิจใหม่ก้าวไกลสู่อาเซียน ความหมายนี้ก็คือสงขลาวันนี้เป็นประตูสู่อาเซียนทางด้านทิศใต้ แล้วสงขลามีสี่ด่าน หลักและสี่ด่านหลักนี้ครับวันนี้ปริมาณสินค้าที่ส่งออกและนำเข้าผ่านสี่ด่านหลักของสงขลาเนี่ยมีมูลค่าถึง เจ็ดแสน กว่าล้าน เราจะทำอย่างไรให้มีพัฒนาการผลพวงของการพัฒนาจังหวัดสงขลาเนี่ยให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลาได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องคิดที่จะพัฒนาให้สงขลาก้าวไกล ไปสู่อาเซียนให้ได้ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งนะครับผมคิดว่า วันนี้ผมจะผลักดันให้สงขลาเป็นเมืองกีฬาโดยการสร้างสนามกีฬามาตรฐานให้ครบทุกอำเภอเพราะต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนในสงขลามีความสนใจให้ความสำคัญกับกีฬา หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเป็นมวยหรือเป็นกีฬาอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นความพร้อมของจังหวัดสงขลาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเมืองแห่งการกีฬาได้และเป็นตัวแทนเป็นเมืองศูนย์กลางกีฬาภาคใต้มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นสนามติณสูลานนท์สนามกีฬา บ้านพลุสนามกีฬาหาดใหญ่สนามกีฬามอซึ่งล้วนแต่แข่งกีฬาระดับประเทศมาแล้วทั้งสิ้น นะครับ นี่คือสิ่งที่จะทำให้สงขลาเป็นเมืองกีฬาแล้วก็จะวางปะการังเทียมเพื่อคืนความสมบูรณ์ให้กับประมงชายฝั่ง นี่คือสิ่งที่จะดำเนินการภายใต้กรอบนโยบายที่เรียกว่า ห้าซ่อมหกคืนเจ็ดเสริมแปดสร้างเก้าพัฒนาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของสามสิบห้านโยบายที่จะยกมาให้เห็นว่าพร้อมที่จะกลับไปทำให้สงขลาเจริญก้าวหน้าผมจึง ถือโอกาสขอโอกาสจากพี่น้องประชาชน เพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเกิด นี่คือสิ่งนี่คือความตั้งใจที่ผมจะกลับไปทำการเมืองท้องถิ่น ไปร่วมกันสร้างอบจสีขาวสร้างความเข้มแข็งให้ท้องถิ่นผมถือว่าถ้าเราทำให้ท้องถิ่นทุกท้องถิ่นมีความเข้มแข็งประเทศไทยก็เข้มแข็ง เราทำให้สงขลาเข้มแข็งประเทศไทยก็เข้มแข็ง นี่คือความมุ่งมั่นนี่คือความตั้งใจจากเดิมเพราะชีวิตของผมในทางการเมืองนั้นผมเริ่มต้นจากการเป็นสมาชิกสภาจังหวัด ผมเป็นสจสองสมัย แล้วสจที่สมัยผมเป็นนั้นไม่มีเงินเดือนมีแต่เบี้ยประชุมครั้งละสองร้อย ซึ่ง ยากที่คนจบเนติบัณฑิตไทยในขณะนั้น จะเลือกเดินเส้นทางสจ ผมไม่สอบไม่สมัครสอบอัยการไม่สมัครสอบผู้พิพากษาเพราะผมเชื่อมั่นในแนวทางกระจายอำนาจของพรรคประชาธิปัตย์ ผมมีโอกาสเป็นสจสองสมัยแปดปี เป็นประธานสภาจังหวัดพรรคจึงให้โอกาสผมมาลงเป็นผู้แทนราษฎรวันนี้เป็นผู้แทนราษฎรมาแปดสมัยยี่สิบเอ็ดปีเป็นรองเลขาธิการพรรคมาสามเลขาธิการพรรคแล้ว ผมเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ทั้งการเมืองท้องถิ่นที่ผ่านมาทั้งประสบการณ์ในการเมืองระดับประเทศนั่งเป็นกรรมาธิการติดตามงบประมาณมาร่วมสิบปีเห็นจุดอ่อนจุดแข็งของการบริหารราชการแผ่นดินผมพร้อมที่จะนำเอาความรู้ความสามารถสติปัญญาประสบการณ์ ที่มีอยู่ ในการเมืองทั้งท้องถิ่นและระดับชาติร่วม สามสิบ ปีที่ผ่านมานี้นำเอาประสบการณ์ความรู้ความสามารถสติปัญญาเหล่านี้ไปแก้ปัญหาไปพัฒนาเมืองสงขลาผมจึงขอโอกาสจากพี่น้องประชาชน เพื่อกลับไปตอบแทนบุญทุนบุญคุณแผ่นดินเกิดครับ
เสียบ้างมีใครถามด้วย
มีมีสิ่งอะไรไหมครับ ถือว่าจบนะครับ ขอบพระคุณมากครับ